สวัสดีครับผม เจอกันอีกเช่นเคยครับกับแมคโครตัวโปรด วันนี้เรามาขุดบ่อนะฮะขุดสระนะฮะ เอาตอไม้ลง บ่อ เอารากไม้ลงบ่อครับวันนี้ งานเบาๆ ขี้ขนิ่งขี้ขนิ่ง โอ้ตอใหญ่มาก บึ้ม ดูเจ้าโกเบเจ้าโกเบครับขุดตอไม้ ไงกุ๊บพี่น้อง สภาพบ่อครับสภาพบ่อ สภาพบ่อที่เราจะเอาตอไม้ลงนะฮะ แสงจะท้อนดูไม่ชัดนะฮะ เจ้าโกเบครับเจ้าโกเบครับ โกเบ เอส เค สองร้อยครับตัวนี้ มาพร้อมเจ้านี่ฮะมิตซูฮะ มิตซูมิชิ บึ้ม ต่อไม้เห็นอยู่ลงหมดฮะต่อไม้ที่เห็นอยู่เนี่ยเอาลงหมดนะฮะ ต่อไม้อยู่ข้างหน้าเอาลงหมดเลย เอาไปไว้นะครับ หมอมาจับปลาไหลใส่ปลาไหล ปลาไหลอยู่ใส่
ใส่หลักว่าไหน
จังหวะอยู่ใส่ปลาไหลเขาไม่เห็น
โอ้ยมันอยู่นี่
อยู่ใส่
นี่แหละ
<laughs> สานี่ไหมปลาไหลสานี่ไหม ถึกตัวแล้วถึกตัวแล้วจับปลาไหลในตัวกันนั่น
ยังไล่สดบ่
บ่
แม่นตัวนั่น
บ่ได้สด เอาลงช่องนี่เสือ
ฮะ
เอาลงช่อง โกเบสองร้อย ติดเชียงอย่างพวกนี้ก็ได้ บึ้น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  เออ บนนี้ดอกอยู่หันคือเขาหั่นละ ฟาดไปก็ไป ไปไป เลยตามติดฮะ สัตว์โลกครับ เห็นไหมครับพี่น้องสัตว์โลกกำลังไปครับ เขากำลังเลื้อยไปเรื่อยครับกำลังเลื้อยไปเรื่อยๆครับ กำลังเลื้อยไปเรื่อยครับ เนี่ยเขาก็ลงรูครับ ลงไปในรูครับ เขาก็เลื้อยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นลงไม่สุดนะฮะ เขาขดอยู่ในรูครับ